เพราะว่าเมื่อโมดูลเสร็จแล้ว เราจะได้ทำบุญใหญ่ ได้ทอดทัศนานุตริยะเห็นพุทธบุตรเป็นเรือนล้านหลากนิกายทั่วโลก มารวมกัน การเห็นอย่างนี้ เป็นทางมาแห่งมงคลและบุญของเราอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเห็นที่เห็นได้ยากมาก เราจะมีโอกาสได้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมและก็บำเพ็ญบุญ ในแหล่งแห่งเนื้อนาบุญตรงนี้แหละสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องจะบังเกิด เพราะทำอยู่ในหมู่สงฆ์ เป็นมหาสังฆทานน้องๆอาสติสทาน ทานที่ทำได้ยาก มันยากไปแล้วลองดูสิ นี่ขนาด มีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระภิกษุ พุทธบุตรหลากนิกายกระจายกันอยู่ทั่วโลก ก็รู้ๆอยู่เนี่ย แล้วกว่าที่เราจะไปตะเวนทำให้ครบล้านองค์เนี่ย เราจะใช้เวลานานแค่ไหน ซีก่อนเห็นไหมจ๊ะ นี่มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนที่ท่านมีความพร้อมที่จะมาหาเราเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาท่านตั้งเยอะแยะเดินทางไปทั่วโลกมันเสี่ยงไป แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะ สำคัญที่สุดก็คือไปเจอท่าน หรือเจอไม่ครบ ก็จะนับได้1 2 3 ล้าน จะซี่ก่อนนะ <laughs> ตอนนี้เราเป็นแต่เพียงว่าเราสร้างให้เสร็จ นะจ๊ะ สร้างให้มันสำเร็จเท่านั้นแหละแล้วก็ไปกราบอาราธนาท่านมา การมารวมกันของท่านเนี่ย จะบังเกิดสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับ พระพุทธศาสนา คือคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะถูกนำมาศึกษาร่วมกัน ร่วมศึกษาคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมาศึกษาร่วมกันแล้วคำสอนที่สมบูรณ์ ก็จะนำไปสู่การปฏิบัติ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับพุทธบริษัทสี่ พุทธศาสนา และก็เพื่อนมนุษย์ชาวโลกทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาด้วย แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ตาม แต่ประดุจท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เพราะคำสอนดั้งเดิมถูกฟื้นฟูขึ้นมา และถูกเก็บรักษา เอาไว้โดยพุทธบุตร และพุทธบุตรก็ได้ศึกษาและก็นำมาฝึกฝน จนได้มีประสบการณ์ภายในและก็นำมาถ่ายทอด เห็นไหมจ๊ะ เท่ากับว่าเราได้มีโอกาสได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ไงล่ะจ๊ะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากทำเถิดประเสริฐนักสมบัติจักรพรรดิจะได้บังเกิดขึ้นกับเรา